ชาวบ้านเขารวมตัวกันเขาไม่ยอมครับเขาเดือดร้อนคือชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นพื้นที่รับน้ำที่อ่างทองมันเป็นแอ่งกระทะถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันก็มีคันดินล้อมรอบเอาไว้ทีนี้เสร็จเนี่ยน้ำมันเซาะเข้าไปเซาะเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่เอาคันดินมากั้นไว้ไม่ให้น้ำเข้ามาแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยจะอยู่กันยังไงเนี่ยตอนนี้พื้นที่รับน้ำเนี่ยน้ำมันสูงถึงชั้นที่2แล้วเขาเลยรวมตัวกันนะครับไม่ยอมดูคลิปครับ
อย่าไปเลยอย่าไป
เนี่ยครับท่านผู้ชมฮะขณะบนผิวถนนอย่างนี้นะน้ำก็ยังขึ้นมาเลยครับที่ตำบลชัยฤทธิ์ที่ชัยโยอ่างทอง พี่น้องชาวอ่างทองเห็นไหมครับลุงป้าน้าอาเขาก็ไม่ยอมนะครับขวางเอาไว้ไม่ให้รถแบ็คโฮนะไปซ่อมคันดินกั้นน้ำ นะที่มันทรุดตัวลงมานะหลายสิบจุด แล้วเขาก็เตรียมที่จะทำลายคันดินกั้นน้ำด้วยชาวบ้านเขาไม่ยอมนะครับบริเวณสะพานข้ามคลองชลประทาน หน้าศาลเจ้าแม่ทับทิม ท่านผู้ชมดูน้ำกระแสน้ำค่อนข้างแรงเห็นไหมชาวบ้านเวลาเดินไปเนี่ยต้องเกี่ยวแขนกันไปเดี๋ยวจะพลัดโดนน้ำซัดแล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้เดี๋ยวก็เดือดร้อนกันไปอีก ชาวบ้านบอกแบบนี้ครับบอกว่าตอนนี้โอ้ยคุณนักข่าวเดือดร้อนจริงๆน้ำเนี่ยมันท่วมสูงมากครับบ้านที่อยู่ด้านในตอนนี้พื้นที่รับน้ำเนี่ยสูงตั้ง2 เมตรแล้วท่วมหัวเลยแบบนี้
ค่ะ
บางหลังนะมิดหลังคาบ้านไปเลยครับถ้าเป็นชิ้นนี้ต่อไปนะครับนะน้ำไม่มีทางระบายเนี่ยจะทำยังไงจะอยู่กันยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเรียกร้องนะครับให้เลิกซะเถอะไอ้กั้นคันดินเนี่ยแล้วก็ปล่อยน้ำเนี่ยให้มันระบายลงคลองชลประทานบ้างเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านลองฟังชาวบ้านดูครับ
อยากให้มีสักรูหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำข้างในมันขึ้นไงเพราะถ้าเกิดติดปุ๊บน้ำมันขึ้นมาคือเรานอนไม่ได้อะชั้นสองอะ คือเราก็กลัวญาติพี่น้องเราเดือดร้อนกันนะเพียงแต่ว่าขอรูเหมือนกับรูระบายเล็กๆไปรูหนึ่ง เพื่อไม่ให้ถึงชั้นสอง
ทีนี้มันกั้นแบบนี้กั้นหมดมันไม่ลดไงเห็นไหมแล้วชาวบ้านเดือดร้อน เมื่อคืนนี้นะชั้นสองนอนไม่ได้พอมีตรงนู้นพังใช่ไหมรถมาซอกหนึ่ง ก็นอนไม่ได้เพราะมันท่วมไปแล้วใช่ไหมไอ้นี่คนใหญ่เนี่ยไม่เท่าไหร่ลูกเด็กเล็กแดงตัวน้อยๆอ่ะโยงก็ยังพึ่งแล้วคนแก่นอนติดเตียงทำไง
วันนี้ครับท่านผู้ชมฮะนายอำเภอชัยโยก็คือคุณสุรพรหมายเจริญครับท่านนายอำเภอเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกับชาวบ้านก่อนนะครับพยายามอธิบายให้เข้าใจว่าที่ทางการเนี่ยต้องสร้างคันดินเนี่ยเพราะต้องการชะลอน้ำแต่ชาวบ้านเนี่ยยังไงครับชาวบ้านเขาก็ไม่ยอมนะครับเพราะเขาเดือดร้อนไงครับบ้านเขาจมไปแล้วแบบเนี้ยยืนยันนะทุกคนบอกว่ายังไงต้องรื้อ ไม่ยอมครับไอ้คันดินเนี่ยต้องเอาออก สุดท้ายเนี่ยนายอำเภอต้องยอมถอยกับชาวบ้านนะต้องเปิดจุดระบายน้ำตามแนวนะ5 จุดจุดละ10 เมตรด้วยกันเพื่อชะลอน้ำและทำให้ชาวบ้านนั้นค่อนข้างพอใจกับการปฏิบัติงานของท่านนายอำเภอครับก็แยกย้ายกันกลับบ้านนี่แหละ ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ตำบลจระเข้ร้องที่อ่างทองเรายังอยู่ที่อ่างทองนะเพราะว่าจุดจังหวัดนี้นะอ่างทองอยุธยาเนี่ยสาหัสสากัน อันนี้วิกฤตครับที่ตำบลจระเข้ร้องเห็นบอกว่าคันดินทรุดตัวลงมาแล้วก็พังทลายลงมา
ค่ะ
ช่วงเช้ามืดครับตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมครับแล้วก็ทรุดอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วนะครับ608 หลังคาเรือนนะ บางพื้นที่เนี่ยสูงกว่า2 เมตรเศษครับมิดหัวชาวบ้านที่มีบ้านชั้นเดียวตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับออกมาด้านรอบพายเรือออกมาเห็นไหมเอาข้าวของที่จำเป็นแล้วก็มากางเต็นท์ครับนอนบนถนนไว้ก่อนครับนะฮะ กันตาย ชาวบ้านบอกว่าปีนี้ฮะน้ำมาเร็วแล้วก็มามากด้วยนะครับไม่สามารถรับมือได้ครับแม้ว่าจะยกข้าวของที่สำคัญเนี่ยขึ้นที่สูงแล้วแต่เนื่องจากว่าน้ำมันมาเร็วและมาเยอะเพราะฉะนั้นหนียังไงมันก็หนีไม่พ้นลองฟังชาวบ้านที่ตำบลจระเข้ร้องดูครับ
ปึ๊บขนอะไรไม่ทันเลย ที่บ้านจมเลยชั้นล่าง เสียหายย่อยยับ
คือเก็บไม่ทัน
เนี่ย เก็บไม่ทัน
เพราะเราไม่คาดคิดว่าน้ำมันจะมาเยอะ
ใช่ไม่คิดว่ามันมวลน้ำมันจะมาขนาดนี้นะครับ โอ้โหแล้วผมก็ อยู่แล้วเก็บของอะไรที่ลูกหลานมาช่วย อะไรล่ะหนุนสูงไว้ก็ไม่พ้นแล้วนะตอนนี้เสียหาย ตู้เสื้อผ้า 3-4 หลังหมดตู้เย็น เรียบร้อยหมด
ค่ะอ่างทองนอกจากจะอ่วมแล้วเนี่ยอยุธยาก็อ่วมไม่แพ้กันเลยนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนี่ภาพนี้นะคะชาวบ้านที่ตำบลหัวรอค่ะนอกจากเดือดร้อนจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยเห็นออกมาร้องเรียนเลยบอกว่า ถูกเจ้าหน้าที่รุมทำร้ายอย่างนั้นเลยเหรอนะคะแล้วก็บอกว่าไปร้องขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสร้างสะพานไม่ให้สัญจรจุดที่ถูกน้ำท่วมแต่เจ้าหน้าที่สร้างให้ไม่เสร็จสร้างไปได้ครึ่งทางอ้างไม้ไม่พอชาวบ้านก็เลยไปโวยแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่รุมทำร้ายนะคะอันนี้ชาวบ้านว่าแบบนี้นะคะลองดูคลิปเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
ลุมต่อยลุงโจ๊ก
ใครอ่ะ
พวกเทศบาล
จริงปะเนี่ย
ใช่มาใช้อำนาจอะไรคะ
ไม่เห็นนะน่ะ
พวกคุณมีเยอะแยะเลย
ได้ดิ
เลย นั่นแหละถ่ายคลิปเลยถ่ายเลยถ่ายไว้ ถ่ายคลิปเลย พูดกันดีๆก็ได้แน่ นี่ค่ะพอแล้วเจ้าพอ
เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาเหมือนกับไปร้องขอให้เจ้าหน้าที่สร้างสะพานไม้จะได้สัญจรยังจุดที่ถูกน้ำท่วมได้นะคะแล้วก็ชายในคลิปที่เหมือนจะโดนทำร้ายเนี่ยก็คือนายเสริมศักดิ์มีฤกษ์หรือว่าลุงโจ๊กอายุ55ปีนะคะลุงก็มาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า3 ตุลาคมเนี่ยไปขอร้องให้เทศบาลให้เข้ามาทำสะพานไม้ให้ที่ตรงบริเวณลานวัดแม่นางปลื้มหน่อยได้ไหมเพราะตรงนี้มีน้ำท่วมขังชาวบ้านจะได้ใช้ สัญจรไปมาเป็นสะพานชั่วคราวแบบนี้ซึ่งเทศบาลก็ดำเนินการให้นะแต่ว่าสร้างได้แค่ครึ่งทางยังไม่ทันจะเสร็จเลยอะค่ะอยู่ดีๆก็หยุดสร้างไม่มีทางจะขึ้นไม่มีทางจะลงแล้วก็เลยทำให้ใช้งานไม่ได้พอไปขอร้องบอกว่าเจ้าหน้าที่สร้างสะพานต่อให้เสร็จเถอะกลับได้รับคำตอบมาว่านักการเมืองท้องถิ่นบอกว่าไม้หมดให้รออีก 3-4 วันก็เลยมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะและนักการเมืองท้องถิ่นพร้อมลูกชายเนี่ยเหมือนกับปรีเข้ามาจะชกลุงเลยอะแล้วก็ลุงบาดเจ็บด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นลุงบอกลุงไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สภ.พระนครศรีอยุธยานะคะเดี๋ยวฟังลุงกันสักหน่อยค่ะ
ทีแรกเลยก็ทำจุดนั้น แล้วก็บอกว่าพอยุติแค่ตรงนั้น ไม้มีเท่านั้น แล้วซึ่งมันเป็นด้วนๆพอเป็นด้วนๆเนี่ยผมก็บอกว่าทำอย่างนั้นทำไม่ถูกกับที่ว่าชาวบ้านจะใช้สอย
ค่ะทีมข่าวก็เลยไปสอบถามข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เราต้องฟังความสองฝั่งเนาะฟังจากเจ้าหน้าที่เทศบาลบ้างก็เปิดเผยเพียงแค่สั้นๆว่าวันที่เกิดเหตุเป็นวันที่น้ำท่วมวิกฤตหนักมากแล้วน้ำมันทะลักเข้ามาท่วมตั้ง4ชุมชนเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำไม้ไปสร้างสะพานให้กับชาวบ้านอีกตั้งหลายชุมชนไม้ก็เลยไม่พอนะคะส่วนการที่ผู้เสียหายออกมาโวยวายแบบนี้เพราะว่าเทศบาลสร้างสะพานไม่ไปถึงหน้าบ้านเขาเพราะจุดนั้นน้ำท่วมสูงต้องใช้เรือเท่านั้นและผู้เสียหายไม่พอใจแล้วก็อ้างด้วยบอกว่ารู้จักคนใหญ่คนโตแล้วก็พูดจาไม่ค่อยจะดีนักใส่นักการเมืองท้องถิ่นซึ่งอาวุโสก็อายุ70 ปีแล้วเหมือนกันก็เลยทำให้ลูกชายนักการเมืองก็ไม่พอใจมีปากมีเสียงทะเลาะกันแบบนี้นะคะก็ฝั่งเจ้าหน้าที่ก็ออกมาขอร้องอะค่ะอยากให้ชาวบ้านเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะตอนนี้ทุกคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยากให้นึกถึงส่วนรวมอย่านึกถึงแต่เรื่องของความลำบากส่วนตัวนะคะอันนี้ก็สองฝั่งอะค่ะพูดกันไปคนละด้านเอาเป็นว่าประนีประนอมกันละกันในช่วงวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้นะคะก็เห็นใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง